สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาไปบุกโลกน้ำแข็งมหัศจรรย์ที่เซี่ยงไฮ้กัน นั่นก็คือ L plus S Snow Indoor Skiing Theme Resort สกีรีสอร์ทในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่นี่ไม่ใช่แค่ลานสกีธรรมดานะ บอกเลยว่าอลังการงานสร้างสุดๆ โดยพื้นที่หิมะจริงในร่มกว่า เก้าหมื่น ตารางเมตร ใหญ่เท่าสนามฟุตบอล สิบสอง สนามเลยทีเดียว ไม่ว่าจะอยากเล่นสกีแบบจริงจัง หรือแค่อยากสนุกกับหิมะ ที่นี่มีครบ ทั้งลานสกี S-shape สาม มิติสำหรับคนชอบความท้าทาย และโซนหิมะหรรษาที่มีเครื่องเล่นเพียบ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ Snow Country Train ปราสาท Snow Mountain Castle หรือจะเป็นเครื่องเล่นหวาดเสียวอย่าง High-speed Waterway และ Suspension Challenge ก็มีให้ลองเล่นกันเพลินๆ นอกจากโซนหิมะแล้วยังมีลานไอซ์สเก็ตระดับแชมเปี้ยนชิพและสวนน้ำในร่มขนาดใหญ่ที่เปิดตลอดทั้งปีด้วยนะ เล่นหิมะเหนื่อยๆก็มีโรงแรมหรูติดสกีให้พักผ่อนได้สบายๆ แถมยังมีโซนร้านอาหารช้อปปิ้ง และพื้นที่ศิลปะวัฒนธรรมให้เดินเล่นอีกเพียบ เรียกว่ามาที่เดียวครบจบทุกความสนุก การเดินทางก็ง่ายนิดเดียว รีสอร์ทอยู่ที่นานฮุยนิวทาวน์พูดอง New District เชางไฮ้เลขที่หนึ่งขีดห้าเลน สองศูนย์แปดแปด หุเชิงริงโรด รถไฟใต้ดิน ขึ้นรถไฟใต้ดินสาย สิบหก มาลงที่สถานีลิงกางแอเวนิว จากนั้นเดินต่อประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ถึงแล้ว บอกเลยว่าที่นี่เหมาะกับการมาเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อน หรือครอบครัวสุดๆ ไม่ต้องรอหน้าหนาวก็มาสัมผัสหิมะฟินๆ ได้ตลอดปี ใครมาเซี่ยงไฮ้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ